อันคลิปเฮาไปอันถ่าย
เออ บ่ติด ก็ขึ้นรุ่นมาขึ้นเลย ลงคลิปไปแล้ว เฮาก็เฮ็ดคลิปวิทยุอะนะ
บ่ติด คำเฮาบ่ได้ไปถ่ายหน้าเวทีนะ คำเฮาไปถ่ายหน้าเวทีนะ ไอ้เสียงเพลงบ่ติด แต่ว่าอันชุดเขาหั่นนะพ่อ
เออ อันนี้พ่อแม่ เออ รถไฟฟ้าหน่อยแม่
ชุด ฮะ
รถไฟฟ้าหน่อย
เออ แม่เห็นอยู่
ลอยน้ำได้เด้ รุ่น ภูน้ำ โอ้ 4 โมง พอ 4 โมงครึ่ง โอ้ หิวข้าว
หิวข้าวบ่ หิวข้าว อัน กินก่อนค่อยส่ง มันส่งก่อนค่อยกิน
ส่งก่อน เอิ้นกินก่อนแล้วค่อยมาส่งไปเองบ่ เออ กินก่อน เวลาไหนแล้ว ละลาย
แต่ห้ามัดกว่าเนาะ
ห้ามัดเก้ากว่า
ก็ลงตัวพอดีตัวได้ 15 ปกติให้มันได้ 15 คำได้ 16 นี่ถือว่าได้คักขนาด
ได้คัก 15 กว่าเนาะ เออ เกือบ 16 เลยเนาะ
เฮาใจเย็นเด้ ตอนทอดเฮาใจเย็นนะพ่อ
แม่น แคบหมูต้องใจเย็น ก็เดี๋ยวมันร้อนๆ อยู่
อุ่น อุ่นก็ใจเย็น อุ่นมันได้แล้วก็ปิด ปิดให้มันเย็นอีหลีจั่งไปทอดนี่ได้แท้ละ
อบก็ใจเย็น
อบก็ต้องใจเย็น
จะไป โอ้ย ซ้ำนี่ละ ข้าว บ่แห้งซ้ำ จักขาวจักอ่อน
อุ่นก็อย่าไปเร่งมัน อุ่นให้มันได้จังหวะของมัน แตกคักๆ แล้วก็ปิดให้มันเย็นๆ บัดนี้
แตก คนละแตก คนละแตกค่อยเอา บ่แม่นคนเราก็ที่แม่นดูมันแตกบ่แม่นเด้ ต้องคนปั๊บทีละ 10 นาทีมาอีกแตกกัน เออ เร่งแล้ว เร่งเขาแล้ว
บัดนี้ปิด ยามปิดก็ให้มันเย็นอีหลีจั่งไปทอดบัดนี้ ได้แท้ละ
ว่าน้ำเต็มแล้ว ปล่อยน้ำ สูง ไก่เข้ามาแล้ว กลับบ้านนะ
อันรถเฮาเก็บอันความอันกินบ่ได้ค่อยได้เนาะ
เฮ้ย มันหมดแล้วแม่
ยาง ลูกยางมันเบิดสภาพเนาะ
เออ เพราะว่าคันใดล่ะ ฮอด 6 ปีจบแล้ว ลูกยาง เฮาต้องซื้อ มีขายอยู่ในลาซาด้า ไอ้ตัวมันติดทับอีกอะนะ
ต้อง
100 กว่าบาทนี่แหละ
เออ พ่อคือว่าสั่งซื้อมาติดใหม่ กลิ่นมันเข้าแฮง
ก็มันบ่ได้ว่ากันนี่แล้ว
ทันได้วาง ทันได้อันนั้นเนาะ อันใดก็ยังยากอยู่เนาะ
ซื้อมาใส่ ติดเป็นกาวติดแท้ตัว ติดปุ๊บเลย โอ้ย เสียงว่าเขาเลยแหละ เขาบอก พ่อก็ซื้อมาติดอยู่ไอ้คันไหนวะ ไม่ตีเนาะ อ๋อ มันติด มันติด
ไม่ตีติดดีอยู่ ไม่ตี
ตุ๊บเลยเหรอ
ไม่ตีเนี่ยหัน เอามาทีแรกห่างๆ เนาะ มาซ่อมไปซ่อมมาขับบักดีเลยเนาะ
ไมตี้
คำพ่อบอกว่าอันมันเป็นอันอิหยังเกาะ
พวงมาลัย โอ้ย คันถ้าตัดสินใจเปลี่ยนพวงมาลัยเนาะ
เออ
ตัดสินใจเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นพาวเวอร์เนาะ
แล้วตัวถังมันก็ดีเนาะ สนิมบ่กินเนาะ ไมตี้เนาะ
แต่ว่ากระบะรับไว้นะ กระบะเปลี่ยนได้กระบะ คันนี้ก็เฮ็ดได้ คันนี้บ่เอาไปเฮ็ดก็ได้ ซ่อมเอาสิล่ะ บ่ต้องไปเปลี่ยนใหม่คันนี้ พอแล้ว
บ่เปลี่ยน บ่เปลี่ยน เฮ็ด
ซ่อมเอา อันไหนบ่ดีก็ซื้อมาใส่เอา
คือของแม่ป้านั่น เราก็ยังซ่อมขี่ เราก็ยังขี่
มันเรายังซ่อมบ่เป็น เราหาช่างนั่นไหนซ้ำมันเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดเป็นเนาะ หน่อยแล้วสิหาช่างเอาคันนี้ บ่หนักหนาสากรรจ์นี่บ่ได้ไปดอก ปูนจังซี่เฮาก็ปาปูเอาเนาะ จอดไว้ช่างก็ปาปู
นี่คือถนนเลียบคลอง เลียบคลอง เลียบคลองสีวาบ่แม่นบ่อันนี้นะ
เออ เลียบคลองสีวา
เออ
พัฒนา คนไม่พัฒนา
แม่ก็ว่าสิเถียงพ่ออยู่ตอนอันนั้น เลียบคลองสีวา อยู่เขตท่าเสาอยู่เนาะ ยังอยู่เขตท่าเสาแม่นบ่ อันนี้สวนน้ำ สวนน้ำจะเกิดขึ้น
โอ้ สวนน้ำละ
สวนน้ำนะคะ สวนน้ำ
มา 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 มา
ถนนทางไปวัดศรีเมืองเนาะพ่อเนาะ ถ้าไปหันหน้ามุ่งไปทางไปวัดศรีเมือง ถ้าตรงไปทางนี้ก็จะออกวัดบางปิ้ง
เขามีให้เล่นเจ็ตสกีบ่
มีนี่เด้ หนองน้ำนี่เด้
โอ้ มาเล่น เอามาเล่น เอาสิมาดอก เขามีเล่นเจ็ตสกีพอมาเลย
มาเลย
มันบางบ่อนพ่ออยากไปอยู่ แต่ว่ามันไกลโพดเลยเนาะ สระบางบ่อนให้เล่นกันชั่วโมงละ
ชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ลูกว่าชั่วโมงละ 50 บาท เอ้ย ชั่วโมงละ 200 บ่มีหยัง ถืกๆ หนึ่งได้ละเนาะ
เออ บ่แพงนะ ประมาณ 200 เออ มัน 400 บ่
เออ เออ ประมาณนี้แหละ
เจ็ตสกี เออ 400-500 ประมาณนี้แหละ ถืกกว่าพัทยาอีก
ถืกกว่าอยู่
พัทยา 700
ไปพัทยา 1,200
ฮะเฮ้ย
1,200
เนาะ แม่นแม่น บ่แม่น 1,200 พ่อเล่นนั่นมันชั่วโมง 2,500 หั่นดอก พ่อเล่นนั่น พ่อเล่นมัน พ่อเล่น 2 ชั่วโมงมัน 5,000 เนาะ
มันสองคันเด้ล่ะพ่อ
เออ เนาะ แม่นอยู่
มันสองคันแล้วก็สองเทื่อ คันน้อยคันใหญ่ รอบแรกพ่อเอาคันน้อยกับลูก บัดนี้ขี่บ่สะใจ จบชั่วโมง
700 เออ 700 เนาะ
เออ พ่อ 700 พากันเล่นคัน อัน เทื่อละ คนละ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงแรกคันน้อย ชั่วโมงสองคันใหญ่
เดี๋ยวเป็นมอเตอร์ไซค์เรือเจ็ตสกีแบบเครื่องน้อยๆ 150 ซีซีเนาะ
เออ
150 ซีซีว่าคักเลย 500 ซีซีว่าคักอะ
พากันเปลี่ยนพ่อกับลูกแข่งกันนะ
ว่ากันไป มันพอเห็นฝรั่งมันจอดเทียบกันเนาะ ฝรั่งเอาคันหนึ่งเนาะ ตอนเป็นเช้าก็จำได้ ฝรั่งคันหนึ่ง เฮาพ่อคันหนึ่งเนาะ อันฝรั่งก็เลยอยากโชว์นะ บัดนี้เขาก็จอดน้ำมันตื้น เพียงหัวเข่าเนาะ น้ำมันตื้น ต้องแข้งน่ะ เขาจอดไว้น่ะ อันเมียเพิ่นได้ขึ้นแล้ว เมียเพิ่นก็บ่จับ อันนี้เมียเพิ่นน่ะ บัดนี้เพิ่นก็บิดบัดนี้ ปืน เมียก็เซยอยู่ปืนๆ นั่นน่ะ บ่ปืนมาเลยบัดนี้ เมียตกเลย เมียพุ่งออกข้างหลังเลย อับรถ ว่าจะว่าก็ได้ โอ้ มันแฮงแต่ว่าเนาะ
พ่อเอาอีหนูไปแล้วแม่ยังเป็นห่วงลูก เอาอีหนูนั่งหน้าหั่นนะ โอ้ มันก็โต้ลมได้คักได้อีหนูก็ได้เนาะ สู้นะพ่อเนาะ พ่อเอามาส่ง หนูยังไม่เล่นเต็มอิ่มเลย พ่อเอาหนูมาลงทำไม <laughs> พ่อลูกเอิ้นนำบ่ฟังเสียง เอ้า พ่อใหญ่นี่ละเป็นแล้วเนาะ
อย่างกับจอยสองคนเลยเนาะ
เพิ่นจะแข่งกับลูกชาย ลูกชายชนะเพิ่น เพิ่นแพ้ เพิ่นฆ่าน้อง ลูกชายมันบ่มีไผเนาะ มันโตผู้เดียวเนาะ มันเก่งแล้วน้องตนเนาะ
บิดเอาบิดเอาหั่นน่ะ
เพิ่นบ่ทันลูกบัดนี้ เอาลูกสาวมาส่งบัดนี้ ไปแข่งน้องต้นใหม่ก่อนเพิ่นว่า ลูกสาวอีหนูมันฮ้องนำ หนูยังไม่เต็มอิ่มเลย พ่อเอาหนูมาส่งทำไม บ่มีฟังเสียงไปเลยเว้ย แม่ก็เลยเหย้าเพิ่นไปเก็บหอย
เดี๋ยวหน่อยมันม่วนดีนะอีหนูเราจะขัดกันเอาไปเที่ยวเนาะ แล้วตอนซุมื้อน่ะว่ามันก็บ่เคยขี่เที่ยวเที่ยว ถึงได้ถึงกันละมันเนาะ
โอ้ย เล่นน้ำตกก็ถึงกันมันก็ได้ บ่ได้เล่นบ่ยอมมาบ่ได้มันก็ได้
สู้ขาดตาก็ไม่เล่นเนาะ โอ้ย เฮ็ดหลายพอ เอาที่นั่น
เอา ว่าคิดเบิ่งว่าฝรั่งจนขึ้นใจนำมันเนาะ จนถามวิธีไปเล่น เล่นจั่งใดขึ้นจั่งใดติ เห็นมันเฮ็ดอยากเฮ็ดนำมัน
อีกการคนหนึ่งเนาะ อีการเนาะ เสี่ยวเนี่ย อีการเนาะ
การนี่ไปถึงกันอยู่แต่ว่าย้าน
ย้านเพิ่นนี่จ้าง บ่ค่อยงี่เง่านะ
บ่งี่เง่าแต่ว่าย้านซื่อๆ ย้านน้ำว่าเถอะไป
เรื่องไปเนี่ย โอ้ เชิญให้กันแล้วยังนำกันเนี่ย <coughs> แบบว่า ทั้งพ่อแม่ก็บ่ได้ยากเนาะ เฮาได้ไปสบายเลย นอนโรงแรมก็สบายเขา แต่ว่าข้อยพ่อไปนอน นอนหั่นคิดว่าจั่งใด คิดว่าเขาย้าน โอ้ย พ่อทำไมโกนดังกันได้ เขาให้พ่อ <laughs> พ่อไปนอนดีๆ ไกลเขา
เขาฮอดบ่ฮู้เมือ
เขาบ่ฮู้เมือ
อันนี้คือซอยวัดบางปิ้งแล้วนะคะ ติดตามคลิปตอนต่อไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ดอน แฟมิลี่ค่ะ นี่คือซอยวัดบางปิ้งค่ะ
นี่หลาวอยู่นะ